โอ้ยพี่น้องสองดอกว่าไง สงสัยเขาเจ้าไก่ เขาเจ้าบ่เห็น สองสีพี่น้อง สองสีพี่น้องว่าซั่นเด้อเว้าก็บ่ซาด สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ เข้าป่าอีกแล้ว มาหาเห็ดอีกแล้วจ้ามาหาเห็ดอีกแล้ว มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ เพราะว่ามันอยากช่วงเข้าอัน ต้นฤดูหนาวแล้วปลายฝนต้นหนาว เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้าว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ดอกน้อยๆ อันนี้เห็ดหยังน้อยนี่เนาะ โอ้ย ตะเปาะตะแปะแท้เนาะ ดอกตะปุตะปิ อุ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้องกำลังขึ้นมั้งเลยจ้ะ กำลังขึ้นกำลังขึ้น คนก็หลายคือเก่าอีกแล้วจ้ะ แตกแซวแซวอยู่คือเก่า ซูนเพิ่นแล้วก็ได้เอาเพราะว่าคันซูนแล้วเพิ่นบ่ใหญ่ โอ้ยพี่น้องกว่าสิเห็นแต่ละดอก คนหลายหลาย สิได้พอแกงบ่เนาะข่อยมื้อนี้ เฮ้ย ย่างจนวินแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่หมานจ้า ถือซะว่าพาหมู่เจ้ามาชมวิวทิวทัศน์ชมภูเขา อาจสิเป็นคลิปเก็บเห็ดส่งท้ายปีนี้พี่น้อง จ้า ปีหน้าจังว่ากันใหม่ เห็ดก็หลายอยู่แต่ว่าคนก็หลายคือกันพี่น้องเห็ดมันเลยเกิดบ่ทันคน นางเศร้ามีแห้งเลยนี่อันตรงนั้นก็สิเป็น อันน้ำไหลไปโฮมกัน ไปโฮมกันก็สิเป็นน้ำตก เป็นน้ำตกที่ค่อยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งดูๆเนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยว ผู้มาก็มาตะพึดตะพือ ผู้เมือก็เมือผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ดวงไผดวงมัน โอ้ยเสียงน้ำไหลเสียงน้ำตุนพี่น้อง เสียงน้ำตกตุนบุมบัมบุมบัมอยู่ใต้พุ่นอยู่ลึกๆพุ่น ลมว่อยๆวีวี อากาศเย็นใน2-3มื้อรักษาสุขภาพเด้อหมู่เจ้าเด้อเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเห็ดต่อหาเทื่อมันได้ ถ้าหาเทื่อบ่ได้ก็เมื่อทนตัวเนาะแม่นบ่ ถ่ายให้เบิ่งหม้องเก็บเห็ดพี่น้องมันค่อยลงไปพุ่น มันค่อยลงไปพุ่น เมื่อยคือกันเด้พี่น้องคลิปเก็บเห็ดแต่ละคลิปกว่าสิได้ให้หมู่เจ้ามาเบิ่ง กว่าสิได้ให้หมู่เจ้าเบิ่งคลิปเก็บเห็ดแต่ละคลิปแต่พี่น้องเอ้ยบืนผู้ พุ่น หม้อลงไปพุ่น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  คันไต่ลงไปบัดนี้ก็ระวังกิ่งสิล้มบัดนี้คันไต่ขึ้นมาว่าซั่นก็บืนหม้อเมื่อยบาดที่นี้เอ้ยพี่น้อง ปีนเขาเก็บเนาะ ถือซะว่าพาหมู่เจ้ามาชมป่า แต่ว่าเห็ดคือสิบ่มีเด้อคือ คนหลายหลายย่างไปทางใดก็ต่ำแต่คนยังวะ เอ้าขาดซ้ำเห็ดมันปูจ้ะ มันปูอีกอย่างหนึ่ง โอ้ยหลอดสายตาคนมาได้จังใด คนคือย่างเต็มป่าอยู่เธอก็เหลือหลอดมาได้เอา สงสัยเขาเจ้าย่างผ่านเขาเจ้าบ่เห็น เอาเนี่ยแห่งดอกหน่อยแห่งซูนพัง แห่งซูนหักโอ้ยเงือดไหล ถ่ายให้เบิ่งเห็ดมันปูพี่น้องบ่เอาดอกดอกน้อยโพด พี่จ้ะ ดอกน้อยโพด เก็บก็พอกระเทินเก็บคันใหญ่กว่านี้ก็สิเก็บอยู่ เห็ดอะไร โอ้ยเห็ดตายเบีย <laughs> พอแต่เห็ดตายเบีย โอ้ยมาเผอมาเผอเสร็จมาพอเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเหลือเขาเจ้าดอกหนึ่งพี่น้องนี่นี่ หมูก็บ่มี ลงมือมาดอกเดียวโคโล โอ้ย เมื่อบัดนี้จ้า ไปแล้วเด้อบัดนี้ปีหน้าพาไม้จังพอกันบาดที่นี่ จ้ะ ลมหนาวว่อยๆพัดมาแล้วอากาศก็แอมแจ่ม ยามมื้อเช้าก็เป็นสีเย็นๆขอบคุณเบิดสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการ Subscribe พี่น้อง ขอบคุณอีหลีอีหลอ ไปละจ้าถ้าขนาดบ่มีเฮ็ดก็ย่างจนเมื่อยแอกแหลกพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย